วันนี้วันดีวันที่16ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีดีมีแต่ความสุขให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทินส,ทสิทธิกิจจังสิทธิกรรมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะตะถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทิน